สวัสดีครับนานา อยู่กับช่วง รีวิว test คันนะครับ รอบนี้คันอะไรครับนาเต้น รอบนี้ก็จริงๆก็มีนานาขอกันมาเยอะนะครับ กับคันจากแบรนด์นี้ แต่ ผมยังไม่ได้จับมารีวิวสักทีหนึ่งพอได้จับก็จับตัวเป็นตัว เจ้า Fenwick Links High Precision Series ซึ่งตัวนี้ผมได้มือสองมานะ ผมได้มือสองมาก็ได้มาในสภาพกิฟเลยแหละ แต่เพียงแค่ว่าไม่มีซอง อุ้ยอันนี้ก็ร่องรอยจากการเอาไปตกมา <laughs> ยังไม่ได้เช็ค Fenwick Links ตัวนี้จะเป็น Fenwick Links 68C MJ เป็น6ฟุต8นะครับ weight สายอยู่ที่8-20 รองรับ weight เหยื่ออยู่ที่ตั้งแต่ ผมขอเปิดดูสเปคนะ คันมันทำมากๆ มันจำไม่ได้จริงๆนะครับนะ68 CMG CMJ สิ weight เหยื่อเนี่ยจะอยู่ที่ตั้งแต่5ถึง 28 กรัม ก็คือ เหมาะกับงานจริงๆอ่ะเหมาะกับงานพวกเคาะปลั๊กจะเรียกปลั๊กเล็กก็ไม่ได้นะปลั๊กตั้งแต่ช่วง 5 กรัม หรือว่านะสำหรับสาย skipping นะครับ มันเหมาะกับการเอาไปดีด skipping มากๆนะ weight 8-20 เนี่ย ด้วยความที่ว่าปลายมันเด้งดี ตัวคันนะครับ reel seat เนี่ยเป็น reel seat ของทาง Fenwick เนาะ หรือว่าเป็นของฟูจิ เรามาเปิดดูกันก่อน reel seat เป็น reel seat ทาง Fenwick นะครับ ตัว foregrip เนี่ยเป็นก๊อก ด้ามก็เป็นก๊อกนะครับ แล้วก็ตูดก็จะเป็นก๊อก คันเป็นโทนตัดดำม่วงนะ Fenwick เป็นคันแบรนด์ของอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์เก่าแล้วทำมานานแล้วแรกๆค่าย Fenwick อ่ะเขาทำแต่คันไฟ ครับทำแต่คันไฟแล้วก็เริ่มมาไล่ทำคัน อย่างอื่นๆตามมาเรื่อยๆ ตัว guide เนี่ยเป็น น่าจะเป็นวงในเป็น guide เป็น guide finesse guide system นะครับ ก็จะเป็นกึ่ง micro guide นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูสเปค โอเค guide เป็น Fuji Stainless Frame เนาะแล้วก็วงในเป็น Alconite แต่ก็คือถูกเอามาบิวเป็น Finest Custom Series ของทาง Fenwick เขา Fenwick Link เนี่ย เจ้า Link เนี่ยจะอยู่ในเกรดเดียวกันกับ Five Concept ของ Fenwick นะครับ ก็จะอยู่ในคอนเซปต์ของ Fenwick Ace ซึ่งเป็นตัวท็อปของเขาเลย Golden Wing National Link ซึ่งตัวนี้ถามว่าใช่ตัวบนของ Fenwick ไหมครับนะ ยังไม่ใช่ตัวบนครับ ตัวบนของ Fenwick จะเป็น Fenwick Iris Tekna AV Tekna GP หรือว่าเจ้า Fenwick Ace ซึ่งจะเบา แบบ เบาหวิวเลย แล้วเป็นคันที่ sense ดี วาง guide มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 วางไกด์มาทั้งหมด 12 ตัวนะครับ เดี๋ยวให้ไล่ดูไกด์ สวย อันนี้ผมไม่ได้ test cast เหยื่อให้ดูนะ แต่ผมเอาไป test อัดเทพาให้ดูเลย <laughs> ครับ 8-20 อัดได้ ผมเคยเอา Daiwa Air 8ไปอัดเทพามาแล้วเนาะ กับเจ้าแฟนว่า Daiwa Ace 8-20 เนี่ย ก็เอาไปอัดเทพามาแล้ว เนี่ยไกด์จะเป็น Finest Custom Series โฟกัสไหมโฟกัสสิคะ โฟกัสสิคะลูก ปลายเนี่ยดีดเด้ง sense คันจัดว่าค่อนข้างคมเลยนะครับ ตามสไตล์ Fenwick เนาะ ด้วยว่าเนื้อ blank ยุคเก่าเขาไม่ได้ระบุนะ แต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรียกความภาษา คนยุคเก่าหน่อยก็จะเป็น <laughs> ลายผ้าตาเล็ก ฟังแล้วรู้สึกตัวเองแก่แก่ ข้างบนก็จะเป็นไกด์ทรงวน คือทรง spiral ปกติเป็น blank ทรง spiral ปกติแล้วด้านล่างก็ทำมาเพื่อให้ power lift คันมันลงมาจนถึงช่วงประมาณด้านนี้เต็มที่ แต่ตอนที่เอาไปอัด เทพามันเนี่ย ลงไปทั้งคันเลย ถามว่าถ้าจะถามว่าได้ราคามาเท่าไหร่ ไม่บอกดีกว่าครับ ก็คือมันได้ราคามาไม่แรง ด้วยความที่ว่ามันมาแต่ ตัวคันไม่มีซองอะเนาะ ถ้ามีซองมันก็จะราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ก็ Fenwick Link ไม่ค่อยเจอกันบ่อยเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยว ตัดไปดูตอนอัดปลาแล้วค่อยกลับมาคุยกันปิดคลิปต่อที่โต๊ะครับ ไปครับ ไปเจอกันที่เดิมที่ไม่ได้ไปตกนานเหลือเกิน Pilot Fishing ครับ ไปดูกับเจ้าเทพา Pilot กัน action คันเป็นยังไง สวยไหมเรื่องเหนียวเนี่ย แน่นอนครับ หายห่วง ไปเจอกันที่ Pilot ครับ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อที่โต๊ะ อ่ะ อยู่กับ Fenwick Link 8-20 นะครับ 8-20อัดเทพาเลยเหรอนะเต้นอัดได้ Air 8 8-20ยังอัดได้เลยทำไม Fenwick Links จะอัดไม่ได้ อย่างที่บอกหาคัน อันนี้ก็ต้องหวังพึ่งกับเจ้า Loongze dbc นะครับ เดินของเราอยู่ล่าง ก็มึงไปอยู่ตรงโน้น วันเสาร์ก็จะ การจราจรติดขัดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ Fenwick Links เนี่ยเป็นคันที่วาง guide แบบกึ่ง semi micro guide นะครับยังไม่จัดว่า micro guide ดีนะ เป็น semi micro guide แล้วก็ blank ตัวเนี้ย โอ้ ก็ นิดๆหน่อยๆครับไอ้นี่กันไป อ่ะมาว่ากันต่อ blank ตัวนี้ยังไม่ใช่ เส้นใยอารามิดนะครับที่เป็นเส้นใยทำเสื้อเกราะกันกระสุนแล้วก็ทำ ชุดนักบินอวกาศ แต่เป็นเส้นใยอีกตัวหนึ่ง ที่ตัวนี้จะทำมาเพื่อเน้นเซนส์คันเนาะ เน้นดีดเหยื่อ เน้นคันดีดเด้งดีดเด้งก็ชอบดีดเด้งดีดเด้งเนี่ย เวทเนี้ยกำลังดีเลยครับ8-20อันนี้ก็ต้องปั๊มอยู่นะครับที่ปั๊มการจราจรติดขัด แอคคันลงสวยนะครับสวยแบบลงแบบนุ่มๆเลย ส่วนไซส์เหรอ ผมปล่อยให้วิ่งออกก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้าตรงนี้ ตรงนี้หญ้าไม่รกหน่อย แอคคันก็อย่างที่เห็นนะครับมาสวย ส่วนไซส์ก็อย่างที่เห็นนะครับ หญ้าเยอะว่ะ ไม่รู้จะขึ้นตรงไหนดีหญ้าเต็มไปหมด มาแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โหลงน้ำเลยเหรอ มันติดหญ้าไงพี่ไม่รู้จะลากเข้าไงดี เต็มปาก ก็ตามนี้เลยครับกับ Fenwick Links 8-20 ไซส์ประมาณเกือบเกือบ10เท่านี้ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าคันโอเคไหม อ่ะ กลับมาคุยกันต่อที่โต๊ะครับ เป็นไงครับ คัน 8-20 6 ฟุต 8 ตัวคัน ไปชั่งน้ำหนักกัน Fenwick บอกไว้ว่าที่ 113 กรัม อึ้งเลยละสิ30 กว่ากรัม น้ำหนักอยู่ที่108 กรัมก็ไม่จัดว่าหนักไม่ก็ไม่จัดว่าเบาหวิวนะครับน้ำหนักผมมองว่ากำลังพอดีนะกำลังโอเคกับการประกบรอกที่ น้ำหนักสัก150 160ก็ยังไม่ถึง3กรัมยังจัดว่า ถือง่ายตีสบายทั้งวันส่วนเหมาะกับงานอะไรครับมาเต้น ช่อน กระพง ชะโดได้แต่ไม่อยากให้หมายรกนะเพราะว่า power lift คันมีครับแต่มันคงไม่มากพอหรอกที่จะเอาไปงัดชะโดออกมาจากหมายรกๆแต่ถ้าหมายโล่งๆอ่ะไม่ใช่ปัญหาครับผมอยากให้มองแบบนี้นะครับชะโด คือมันเป็นความเป็นจริงนะก็ต้องแบบเข้าใจหลักความเป็นจริงด้วยถ้าเทียบกันแบบ แรงพละกำลังปอนต่อปอนแล้วเนี่ยกระพงกระชากแรงกว่าชะโดจริงๆนะครับผมพูดจริงๆนะกระพงกระชากแรงกว่าชะโดแล้วก็เรื่องการอึดฮึดสู้เนี่ยกระพงลูกฮึดเยอะกว่าชะโดครับชะโดแรงแรงจริงครับผมไม่เถียงไม้แรกเนี่ยกระชากแรงๆจริงๆมีสิทธิ์คันระเบิดได้ถ้ามุดใต้ท้องเรือ แต่ถ้า power lift คันสูงพอมันก็พอจะลังเขาอยู่ครับส่วนเรื่อง ความมันความสู้เบ็ดเนี่ยผมให้กระพง ส่วนตัวให้กระพงแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงครับที่กระพงแรงดีกว่า ชะโดได้ไหมถ้าหมายไม่รกสบายครับไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าหมายรกก็อาจจะงัดออกลำบากหน่อย อย่างที่บอกเลยครับ กระพงใหญ่ได้ กระพงธรรมชาติเหรอ ยังไม่เคยลองสักทีหนึ่งแล้วก็ยังไม่เคยเจอไซส์ใหญ่ๆด้วย ส่วนเจ้า Fenwick Link ก็ตามนี้เลยครับ อย่างที่นานาเห็นถ้าถูกใจก็ คงต้องบอกว่าลองโพสต์ตั้งรับตามเพจซื้อขายดูครับว่ามีคนปล่อยไหม Fenwick Link แต่ทรงสวยนะ บางตัวนี้ก็คือ ตัว reel seat เขาเนี่ยจะตัดสั้นกุดลงมา ซึ่งบางคนก็นักเต้นครับก็ทำสั้นๆทำไม เพื่อในการขยับนิ้วครับ ส่วนใหญ่นะจับเบ็ดกันจะจับประมาณนี้ใช่ไหมเอานิ้วชี้เกี่ยวไกแล้วก็กด free spool แล้วก็ตีแล้วก็อัดปลา ส่วนผมเนี่ย เวลาตีจริงๆอ่ะผมจะจับ2นิ้ว แล้วพอ cast ไปแล้วอัดปลาผมจะขยับมา3นิ้ว เพื่อให้ มือเนี่ยประคอง มันต้องมีลอกถึงจะได้เห็น ส่วนใหญ่นะน่าจะจับกันแบบนี้เนาะ โป๊ะแล้วก็อัดปลามือกด spool จะวางตรงนี้จะวางตรงนี้มันคงไม่ได้แล้วมันจะลำบากเพราะว่าข้อมือมันจะแล้วก็จะเกิดอาการปวดข้ออยากให้น้าลองขยับมาขึ้นมาเป็นนิ้ว2ครับเวลาอัดปลา มันจะเข้าอุ้งมือพอดีแล้วมือก็จะวางตรง thumb up ด้านบนรอกได้เวลาอัดปลาคุมปลามันก็จะง่ายขึ้นแต่ส่วนตัวผมเนี่ยส่วนตัวผมเลยนะครับผม3นิ้วเวลาอัดปลา มันจะ เต็มรอก มากกว่า แล้วเวลาอยากกด spool เนี่ยผมจะใช้แค่ช่วงนี้เองช่วงท้องช่วงประมาณเนี้ยของนิ้วโป้ง ช่วยล้างนิดนึงโดยที่ไม่ต้องใส่เบรกหนักเต็มที่เพราะว่าถ้า2นิ้วมันก็ได้ครับอาจจะต้องลงแบบนี้แต่ถ้านิ้วเดียวเนี่ยลงอย่างเงี้ยเวลากด spool เลยอ่ะอาจจะพลาดไปโดน free spool ได้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับถือว่าแบบผมแค่แชร์เทคนิคเวลาผมถือคันจับคันอัดปลาให้นานารับชมเราฟังกันส่วนนานาท่านไหนที่ยัง ผมไม่ชินจริงนะเต้นก็ใช้แบบที่ถนัดครับอันนี้เป็นแค่เปิดเผยเวลาผมใช้ประมาณนี้อัดปลาผม3นิ้ว แคปเหยื่อผม2นิ้วแต่ถ้า ไปตีคันเล็กๆย่องานเบาอ่ะผมจะถึงใช้นิ้วนึงแล้วขยับมาเป็น2นิ้วเต็มที่ ก็ตามนี้เลยครับกับ Fenwick Ring High Precision Series 6 ฟุต 8 เวท 8-20 ใช้งานได้ตามในคลิปครับอยู่ที่เรา match สายกับ match คันให้เข้ากับ ตัวการใช้งานของเราก็อย่างที่บอกไว้นะครับเดี๋ยว เร็วๆนี้มีให้คลิปหนึ่งเทคนิคการเลือกคันเลือกเวทสายระบ่งบอกอะไร เวทเหยื่อบ่งบอกอะไรจะตกแบบไหนเลือกใช้คันแบบไหนก็เดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้าครับกับเทคนิคการเลือกคันให้เหมาะกับ การใช้งานของนานาว่าควรจะเลือกแบบไหน มีคนทำเยอะมากมายแล้วครับ ช่องใหญ่ๆ ช่องเล็กช่องอะไรทำกันเต็มหมด ผมก็อยากทำบ้าง เคยบอกว่าจะทำแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทำให้นานาสักทีนึง ไม่มีเวลาก็ต้องขออภัยด้วยครับ ส่วนคลิปนี้กับเจ้า Fenwick Links ก็นานาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง ยังมีอะไรอีกเยอะแยะให้นานาได้รับชมกัน อย่างแน่นอน ปีนี้มีรอเข้าคิวยาวเหยียดมากไหนจะ ทีมริว อิลิสไทเท บาเตสฮันโด ที่กำลังทยอยมาถึง แล้วก็ มีคันอีก 3-4 ตัวที่น่าจะทำคลิปได้เสร็จก่อนผมกลับญี่ปุ่นอีกยาวๆเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ตามนี้เลยครับ ลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ